สวัสดีครับ วันนี้มาดูของตัว Wera เยอรมันกันบ้างนะครับ Wera ยุโรปนะครับ พอเมื่อกี้ทำของตัวญี่ปุ่นไปก็ลิ้นติดนิดนึงว่าจะเป็นของ เยอรมันนะครับ Wera วีล่าหรือ Wera เนี่ยจริงๆเยอรมันอ่านว่า Wera แต่คนไทยจะอ่านว่าวีล่านะครับหรือภาษาอังกฤษอ่านว่าวีล่า เขาก็จะเป็นภาษาเยอรมันนะครับชุดอันนี้เป็นชุดบล็อกนะครับไซคลอป ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ ภาษาเยอรมันนะครับ ไซคลอปหรือเป็นตัวด้ามบล็อกนะครับ นี่ครับเอามาให้ดูว่ามันมีรุ่นไหนแบบไหนบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดลของ 1/4 นะครับ 1/4 ก็จะเป็น ตัวบล็อกเล็กแต่ไม่เล็กนะครับ แต่ไม่เล็กเลยไม่เล็กยังไงเดี๋ยวมาดูในชุดที่1นะครับ ชุดที่1เนี่ยจะเป็นแบบเมทัลนะครับหรือเป็น วัสดุเป็นแบบเป็นเหล็กนะครับนี่ครับเป็นชุดนี้นะครับ เป็นเหล็กเนื้อด้านนะครับด้ามบล็อกเขา นี่ครับ ฟังเสียงดู นี่ครับดู detail ของเขานะครับนี่ครับ ตัวรายละเอียดต่างๆ รุ่น 8004A 1/4 ก็ในชุดของเขาก็จะมีชุด บล็อกมานะครับเป็นสีต่างๆบอก เบอร์นี้ก็จะเป็นสีนี้สีนี้นะครับ มีด้าม มาให้ครบเลย ชุดกระเป๋าของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเป็นผ้าแบบแคนวาสนะครับผ้าเนื้อทนนะครับ ตัวนี้เขาจะให้สูงสุดแค่เบอร์13นะครับ แต่ค่อนข้าง แข็งแรงเลยนะครับผมจะใช้งานประจำ ผมใช้แทน 3/8 เลยนะครับเพราะมัน แข็งแล้วมัน จับถนัดมือมาก ตัวเนื้องานเขาผิวงานเขาสวยมากเลย ตัวกระเป๋าเขาจะบอก นี่กระเป๋าเขาจะมีตัว เป็นเทปติดมาให้นะมี อยู่ในนี้ ตัวด้านหลังกล่องด้านหลังเขาจะบอกรายละเอียดของตัวบล็อกต่างๆนะครับ ผ่านไปชุดแรกก็มาดูชุดที่2นะครับชุดที่2เนี่ยจะเป็นด้ามแบบเขาเรียกว่าด้ามแบบ speed แล้วกันเรียก speed คือหมุนได้เร็วขึ้นก็คือมันถนัดมือขึ้นนะครับ เป็นด้ามสีเขียวสังเกตได้ง่ายเลยเขาจะเป็นสีเขียวสัญลักษณ์ของ แบรนด์นี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นกระเป๋าเหมือนกัน แต่ด้ามแบบ speed เนี่ยมันก็คือด้ามไขควงนะครับแล้วตัวเนี้ย มันสามารถหมุนได้หมุนองศาได้หมุนองศาแล้วมันดียังไงก็คือ จะมีตัวต่อตัวนี้ให้นะครับปึ๊บดึงตัวต่อตัวนี้ออกมา ต่อเข้าไป กดปุ่มก่อนนะครับปึ๊บ ต่อปึ๊บ ไป เราสามารถใส่หัว พวกแฉกแบน ที่เราต้องการได้นะหัวตรงอ่ะ นี่ง่ายๆหัวตรง ปึ๊บ เราก็จะหมุน แบบนี้ได้ อันนี้หมุนเร็วหรือจะหมุนแบบนี้ก็ได้ พูดง่ายๆคือเป็นไขควงได้เลย หรือจะไม่ชอบแบบนี้จะเป็นแบบตัว L ก็ได้นี่ครับ แบบนี้ หมุนแบบกอกแกกทั่วไป ตัวปรับของเขาก็จะอยู่ในนี้นะครับหมุนตัวที่เขียวๆนี่ครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ดีไซน์เขาเจ๋งมากแล้ว ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ สวยมากเลย ปึ๊บ คือใช้ของพวกนี้ครับแล้ว มันงานเนี่ยมันทำได้ดีทำได้สวยน็อตหัวไม่บาน คือใช้แล้ว ผมว่าทำงานได้เร็วขึ้น นี่ เป็นสีเหมือนกันครับก็อยู่ที่ด้ามอย่างเดียวแตกต่างกันที่ด้ามและอุปกรณ์ตัวนี้ครับ ตัวสีเขียวก็ แพงกว่า ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูตัวที่แพงที่สุดแล้วเป็น limited มันคือตัวนี้ครับ มันคือตัว Red Blue Red Blue ก็คือชุดนี้แหละครับ มันคือชุดนี้ เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขา Red Bull เขาจ้างผลิตนะครับเป็น Limited Edition ผลิตจำนวนจำกัด เขาจะให้เป็นสีเดียวกับรถแข่งเขานะครับ ผมก็เพิ่งเคยแกะมาดูเนี่ยครั้งแรกเลยครับ โอ้ตัวนี้เป็นสีเหลือง หัวปรับตัวนี้สีดำ น็อตสีดำ ส่วนตัวลูกบล็อก เขาไม่ใส่สีมาให้ปล่อยให้เป็นงานดิบไปเลย มาดูตัวนี้นะครับตัวเมื่อกี้นี้เป็นสีเขียวนะครับ โอ้นี่ให้สีดำมาเลย โอเคเลยครับสวย ผมว่าสวยเลยครับ ต้องใช้เลยนะครับถ้าเกิดใครอยากใช้ ถนอมถนอมหน่อยก็ได้ ถือว่าสวยมากเลย โอ้โหด้าม สุดยอดเลยผมว่าอันเนี้ยผมให้10คะแนนเลยนะครับผมว่ามันเจ๋งมาก เหมือนความรู้สึกนะครับ ด้ามจับตัวนี้นะครับของ Red Bull ผมว่ามันเล็กกว่า <laughs> นั่นเลยใช่เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่มาเทียบให้ดูเลยข้างใน ตัว Red Bull เนี่ยเขาจะมีตัวรัดมาให้2อันนะครับเพราะมันเล็กกลัวมันหลุด ส่วนรุ่นปกติก็อันเดียว แล้วก็ตัว ด้ามเขานะครับ เหมือนหลอกตาผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันไม่เท่ากัน หรือเปล่าหรือมันเท่ากันมันหลอกตาปะ สีเขียวแลดูใหญ่กว่า อันนี้มันดูเหมือนเล็กกว่า แต่ทีนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันผมก็เก็บ2รุ่นเลยแล้วกัน ก็สวยแต่ดูมันเล็กกว่า ส่วนตัวกระเป๋าผ้าก็ เนื้อเดียวกัน แต่มีตัว โลโก้เขาติดเอาไว้ชัดเจนเลย ก็ราคาเหรอครับผมว่าตรงนี้มันน่าจะอยู่ประมาณ 3,000 ปลายๆ 3,000 ปลาย 4,000 จนมาถึงตัวนี้ 6,000 ตัวนี้จะแพงที่สุดครับคืออยู่ที่ความชอบแล้วกันทีเนี้ยคุณชอบแบบไหนคุณอยากเก็บเพราะไอ้พวกรุ่น limited พวกเนี้ย มันต้องไว้ทีหลังเลยคุณต้องมีรุ่น basic ก่อน รุ่น basic ไปเสร็จปั๊บคุณค่อยมาเล่น limited เป็น step ไปแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวไว้ดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆครับผม